ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ เพจซื้อขายที่ดินนะครับ วันนี้ ก็จะพา มาดูนะครับ เขาเรียกว่าอยู่ตำแหน่งพื้นที่ดินประมาณสามสิบสามไร่นะครับ ก็อยู่ตำบลสว่างอารมณ์นะครับ อำเภอสว่างอารมณ์นะครับจังหวัด อุทัยธานีนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่แบบ วิวบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับก็จำนวนสามสิบสามไร่นะครับ พื้นที่กว้างขวางครับ แนวที่ตรงนี้ก็จะมี คันนะเรียกว่า ลำเหมืองนะครับลำเหมือง ลำเหมือง ครับอันนี้ก็ เป็นที่จำนวนสามสิบสามไร่นะครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้ครับผมให้แผน พื้นที่ดูก่อนครับ คือจะเป็นแนวดินนะครับแนวดินตรงนู้นหน่อยไกลมองอาจจะมองไม่ค่อยเห็นด้วยซ้ำไปฮะ แล้วก็แนวถึง ถึง ต้นยูคาลิปตัสนะครับ แนวต้นยูคาลิปตัสแล้วก็ อ้อมมาตรงนี้นะครับ จำนวนนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองเดินดู แบบ ใกล้ๆครับ ส่วนแถบนี้ก็มีเสาไฟนะครับมีเสาไฟเดินมานะครับ มีเสาไฟเดินถึงนะครับสำหรับที่ตรงนี้นะครับเอาเดินดูครับอันนี้ก็เป็นแนวแนวที่นะครับ อยู่บนแนว ที่ บรรยากาศ แบบนี้ก็คือ เป็นลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะฮะก็เป็นออกแนว สามารถที่จะ ทำโคกหนองนาได้นะครับโฉนดก็คือนสสี่นะครับนสสี่ ครับก็ให้ดูแบบกว้างๆนะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกแปลงนะที่ราคา ไม่แพงนะครับก็คืออยู่ที่ราคา เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อไร่นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน ก็สามล้านนิดๆนะครับสำหรับที่แปลงนี้นะครับ ก็คนที่จะมาดูหรือว่าคนที่สนใจนะครับ ก็จะอยู่ในพิกัด ของอำเภอสว่างอารมณ์นะฮะ เข้าตัวอำเภอสว่างอารมณ์ประมาณสองกิโลเมตรครับหรือถึงสามกิโลเมตรนะ ห่างจากตัวอำเภอเมืองก็ประมาณ สี่สิบกิโลเมตรนะครับ อำเภอเมืองอุทัยธานี แล้วก็ เรียกว่าการเดินทางก็สะดวกฮะที่จะเข้ามาตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ส่วนบรรยากาศก็เป็น แนวลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะมีทิวเขา ให้เราเห็น นิดหน่อยฮะ ก็มีทิวเขาให้เราเห็นนิดหน่อยแต่บรรยากาศดีครับ เส้นทางจาก ข้างนอกนู่นนะครับก็เป็นเทคอนกรีตเรียบร้อยหมดแล้วนะ เหมาะสำหรับก็คือทำ แนวโคกหนองนานะครับ ที่แปลงนี้ก็จะมีสระจำนวนสอง สองลูกนะ มีสระจำนวนสองลูก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นก็เรียกว่าเป็นทางฮะ สามารถที่จะเอารถเข้ามาได้นะครับตรงนี้นะครับ รถเข้ามาได้ นู่นนะครับตามแนวเลยครับตามแนว โค้งไปนู่นเลยฮะโค้งไปนู่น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  มานี่เลยครับ โค้งมา เป็นลักษณะของวงรีฮะ เข้าโค้งฮะ สำหรับที่แปลงนี้ก็ถือว่าจำนวน ที่เขาเรียกว่าจำนวนไร่เยอะนะครับต้องสามสิบสามไร่นะครับแต่ราคาก็คือแบบ ไม่แพงนะครับโฉนดเป็นนสสี่นะครับก็เป็นที่แปลงนะฮะ ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าหนึ่งสามารถทำนาได้ครับ มาแล้วก็คือคนที่อันนั้นคือคือปรับที่ทำนาหรือว่าจะแบ่ง แบ่งล็อกทำเป็นโคกหนองนาได้เลยนะครับ แบ่งล็อกขายได้เลยเก็งกำไรได้แน่นอนนะที่แปลงนี้ครับ เจ้าของก็มีการปรับนิดหน่อยครับปรับพื้นที่แบบ เรียกว่าทำให้เหมาะแก่การทำการเกษตรมากขึ้นนะฮะ แล้วเราก็มาดูดูผัง อีกทีนะครับว่าดูแปลนอีกทีนะแล้วก็ปรับที่อีกทีนะครับว่าจะทำอะไรนะครับ ก็มี มีน้ำเขาเรียกว่ามีน้ำเข้ามามีมีไฟเข้ามานะครับ แล้วก็อาจจะแถม ตัวบ้านโมเดิร์นอีกหนึ่งหลังนะฮะ บ้านโมเดิร์นที่ ที่กำลังสร้างแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะก็คือมาทำเพิ่มได้นะบ้านบ้านโมเดิร์นนี่ก็ หมดหลายเหมือนกันนะประมาณสองแสนกว่านะ หลังน้อยๆเนี่ยแบบนี้นะครับ ก็แถมบ้านหนึ่งหลังนะ
เธอไม่เคยจะรักฉัน
แล้วก็ ก็จะเป็นแนวแบบนี้นะครับนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นลำเหมืองนะครับ ที่เขาเรียกว่าเจ้าของที่นะครับได้ทำการเขาเรียกว่า ปรับพื้นที่บ้างแล้วนะครับก็ เขาเรียกว่าจกเขาเรียกว่าทำทำทำรอบ รอบคันเลยครับ ตรงนี้นะเป็นเป็นรอบรอบคันรอบรอบที่นะครับ ก็ถือว่า เรียกว่า ปรับปรับพื้นที่พอสมควรแล้วนะครับสำหรับคนที่จะเข้ามา ดูนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ่อนะฮะเป็นบ่อเป็นสระน้อยๆนะบ้านนี่ก็ ปรับเป็นโมเดิร์นได้นะครับทำเป็นโมเดิร์น แบบ แนวลูกทุ่งลูกทุ่งฮะ ทำก็สวยได้ ฉาบ แถมนะฮะ นี่ ครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับก็
ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
เข้ามาดูได้นะครับ ผมว่าเป็นที่แปลงนะที่สวยนะครับเพราะว่าตรงนู้นก็ปรับปรับเป็นแบบ เป็นลักษณะของลำเหมืองแบบนี้นะครับกว้างประมาณ ประมาณสามสามเมตรสามเมตรครึ่งได้ครับ รับความกว้างประมาณสามสี่เมตร ตรงนี้นะครับ ครับก็สวยๆเลยครับทุกคนนะ คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะก็บรรยากาศชิวๆนะเสียงลมเสียง ธรรมชาตินะครับจาก ท้องทุ่งนะฮะก็ เป็นเสียงที่คนในเมือง หรือว่าผู้เขาเรียกว่า คนที่อยากได้อากาศที่สดชื่นนะฮะ ก็เป็นแบบนี้แหละครับเป็นทุ่งนา ครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะพาไปดูที่ดินหรือว่า บ้านถูกๆตรงไหนนะครับสำหรับตรงนี้ก็อยู่ในเขต ตำบลสว่างอารมณ์นะครับ อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็มาไกลหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะ ครับสวัสดีครับ